ผมถูกรถชนตอนอายุ 13 ถ้าขาดยาอย่างเงี้ยไม่ได้กินยามันจะทำให้ได้ยินเสียงหูแว่วมันจะกดดันเราให้เราไม่มีสมาธิ ตอนเรียนอยู่มหาลัยก็ต้องอ่านหลายรอบถึงจะจำได้อยากจะเรียนให้จบให้ไวๆอะไรเงี้ยตอนนั้นก็อยากทำงานเลยแต่ว่ายังหาไม่ได้ด้วยความที่แบบอายอย่างนั้นนะก็ไม่อยากเปิดเผยตัวเองว่าเป็นคนพิเศษ ด้วยความที่โชคดีน้องผมแนะนำให้ไปฝึกงานที่ APCD เขาก็ช่วยฝึกเราให้ขายขนมปังบ้างช็อกโกแลตบ้างก็ดีแล้วก็โชคดีได้งานทำที่แบล็คแคนยอน
สิ่งหนึ่งที่เราต้องยอมรับคือว่าน้องคนพิการเนี่ยบางทีเขาอาจจะมีความฝังใจในเรื่องความผิดปกติของเขา แต่ถ้าเรามองข้ามตรงนั้นและทำให้เขาไม่รู้สึกในปมด้อยเหล่านั้นเนี่ยผมว่าเขาก็ใช้ชีวิตได้เป็นปกติเขาก็เป็นคนธรรมดาทั่วไปเขาอาจจะมีความมุ่งหมายในชีวิตของเขาความสามารถของเขาเนี่ย อาจจะอ่อนด้อยในบางเรื่องนะแต่เขาก็มีจุดแข็งของเขาในหลายๆเรื่อง APCD เนี่ยก็ได้มีการฝึกพื้นฐานทักษะต่างๆให้กับน้องเหล่านี้นะฮะในการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับคนส่วนใหญ่ได้รับปัญหาหรือในการที่ต้องเวลาเผชิญปัญหาแล้วจะแก้ไขอย่างไรในเบื้องต้นได้พวกนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้น้องเขาเองเนี่ยเขามีความสามารถในการปรับตัวเองได้สูงกว่าคนพิการธรรมดาทั่วไปที่อาจจะไม่ได้ผ่านการฝึกฝน
สิ่งที่เราเน้นย้ำคือว่าก่อนเราจะส่งเด็กไปที่ร้าน เราจะแจ้งผู้จัดการร้านว่าเราจะส่งเด็กพิการไปที่ร้านนะคะ ให้มองเขาเหมือนคนในครอบครัว ให้มองเขาเหมือนลูกเหมือนหลานเรา การคาดหวังต่อคนที่เป็นคนในครอบครัว หรือว่าคนที่เรารักเนี่ยนะเราไม่ต้องไปคาดหวังเขาว่าเขาจะทำอะไรผลลัพธ์ให้เราได้เท่าไหร่ เรารักเขาเนี่ยเราหวังให้เขาแค่มีความสุขแล้วก็ ดำเนินชีวิตของเขาไปได้ดี แต่เราเปิดโอกาสให้เขาได้แสดงศักยภาพในงานของเขาเท่าที่เขาจะทำได้ คือทุกคนมีความเป็นมนุษย์เท่าเทียมกันนะคะจะพิการหรือไม่ก็ตามก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งอะไรเงี้ยสิ่งที่เรามองก็คือว่าเราให้โอกาสเขาเคสจิตเวชเนี่ยเป็นเคสที่แบบน่าเห็นใจที่สุด คนปกติชอบคิดว่าแกล้งเป็นหรือเปล่าพี่อะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดเขาเกิดอาการขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราให้เขาพักพร้อมจะกลับก็รับกลับ
ที่นี่ก็ดีอย่างเพื่อนๆไม่กดดันเราให้โอกาสเราเราก็ได้แสดงความสามารถก็ดีใจครับ แต่ก็ยังอยากช่วยให้ดีกว่านี้เพราะคิดว่าเพื่อนเขาทำได้เราก็น่าจะทำได้บ้างครับ
ในแง่การปฏิบัติตามกฎหมายเนี่ยเราก็ได้บรรลุเป้าหมายไปด้านหนึ่งนะฮะแต่อีกแง่หนึ่งคือในแง่ของ มนุษยธรรม อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมว่าสำคัญกว่า ความรู้สึกในจิตใจมันสำคัญกว่าในการที่เราได้ช่วยเหลือเขาได้มีโอกาสทางสังคม เขาได้อยู่อย่างทัดเทียมนะเชิดหน้าชูตากับคนทั่วไปได้แล้วก็เขาเองเขาไม่ได้เป็นภาระกับสังคม ต่อไปบางทีช่วยเหลือพ่อแม่ ที่บ้านด้วยซ้ำไป
เงินเดือนก็จะแบ่งให้แม่ด้วยพ่อด้วยแล้วก็ช่วยค่าน้ำค่าไฟอะไรอย่างเงี้ยครับภูมิใจ การได้รับโอกาสก็สำคัญมากครับเพราะว่าถ้าเราไม่มีคนให้โอกาสเราเนี่ย เราก็จะไม่มีวันนี้ที่เราสามารถที่จะแสดงความสามารถของเรา ออกมาให้คนอื่นได้เห็นว่าเราก็มีความสามารถเหมือนคนอื่น ก็คือเราต้องมั่นใจแล้วก็เข้มแข็งในตัวเองไว้ครับ ขอบคุณทุกคนที่ให้โอกาสครับ